ยามค่ำคืน พระยืนบนยอด เขาคอหงส์ พระพุทธมงคลมหาราช ยืนคอย คุ้มกันป้องกัน ดูแล หาดใหญ่ นี่คือภาพยามค่ำคืน ของเมืองหาดใหญ่ ส่วนมากนักปั่น ชาวหาดใหญ่ ชอบปั่นกันขึ้นมา บน ยอดเขาโคหง ตอนเช้าและตอนเย็น มีเจ้าแม่กวนอิม ถัดลงจากพระยืน นี่เป็นคืนเดือนแรม ไม่เชื่อดูพระจันทร์ เสี้ยวเดียวเอง เห็นไหมครับพระจันทร์เสี้ยวเดียวนี่ข้างแรมนะครับ ดูสดสวยไหม นั่นนะ นั่นเห็นตรงนั้นนะเป็น เจ้าแม่กวนอิม สวยไหมครับ ถ้าสวยเชิญมาเที่ยวได้นะครับที่หาดใหญ่ เห็นไฟสว่างไกลๆนั้น เป็น มัสยิดกลาง ของจังหวัดสงขลา ออกมาจะมืดสักนิด มองเห็นไฟไกลๆนู่น ท้าวพระพรหมบนยอดเขา คอหงเช่นเดียวกัน